สวัสดีค่ะ
ว่าสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดริมมูล อุบลราชธานี วันนี้มี challenge กัน วันนี้มีงบ ห้าร้อย บาท ไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง จะได้อะไรไปบ้าง ตามเข้ามาตาม เอาอะไรดี
เอาร้านเราน่ารักนะ
<laughs> อุ้ยมันมี มีของขายหลายด้วยโอ้มีของเด็กน้อยด้วย โอ้ยอันนี้ก็ได้นะ เอานี้ก็ได้นะ
เอาไหม
โอเค มาดูนี่กันเลย <laughs> เอานี้ก็ได้นะ นี่นี่เออ อันนี้ก็สวยอยู่นะ เจ๊อยากได้ยัง เอาเลย โอ้ อันนี้ก็ได้นะ ฉันอยากได้อันเนี้ย
อยากได้ตัวนี้กิ๊กเก้าศูนย์ตัวนี้สวย
เอานี้ก็ได้ โอ้เท่าไหร่คะ สิบบาท <laughs> ถ่ายเลยนะคะ เอานี่สองอัน อันนี้สิบบาท สิบบาท เป็นยี่สิบบาท ค่ะ
รอเงินทอนสักครู่นะคะ
อันนี้เหลือสี่ร้อยแปดสิบ เหลืออยู่สี่ร้อยแปดสิบบาท เอายังอยู่บ่ เดี๋ยวแต่คนเยอะนะ
เดี๋ยวไปดูเสื้อผ้ากันเนาะ
ไปดูเสื้อผ้ากันก็ได้
มีร้านหมูกระทะด้วย ย่างให้
มีร้านอื่น อุ้ย อันนี้ก็งามได้นี่
อืม หน้าเนียนสดอะไรสด
โอ้ นี่ก็สวยอยู่นะ โอ้
หาเสื้อผ้าใส่สงกรานต์
เออ หาเสื้อผ้าใส่สงกรานต์ เออ มาแล้ว ได้อยู่นะ อุ้ย งามอยู่นะ
เอาไหม ใส่เล่นสงกรานต์
สวยอยู่นะเจ๊ได้ปะ ร้านนี้ก็สวย
มีแจ่วฮ้อน
อุ้ย อันนี้ก็สวย
มีแจ่วฮ้อนด้วย
เอาค่ะ
ไม่เอาเส้น
เอาไม่เอาสี่สี่สิบบาทจ้าลองชิมไปก่อนก็ได้ชิมไปก่อน
ค่ะ
ครับผม
มันต้องปรุงไหมอ่ะ ปรุงไหมเจ๊ปรุงน้ำเด้อเด้อเป็นเอ่อตังค่ะ
เดี๋ยวให้น้องชิมไปก่อนนะแล้วค่อย
โอเค อ่ะ อันนี้ไปน้ำ อันนี้ไปน้ำมันเยอะหลาย
อ่า ชิมดูก่อนนะครับ
ค่ะ
ร้อนไหมครับ อันนี้พริกไทยจ้า ครับผมคุณบาทมีกรอบสิบบาท จ้า เป็นห้าสิบครับ
ก็อร่อยอยู่นะ
โอเค โอเค
ขอช้อนอีกหน่อยได้ไหม
ได้ครับผมสักครู่นะครับ
โอเคปะ
เอาน้องเอาช้อนเอาเลย
น่าอร่อยมากปะไปนั่งกัน ตามมาจ้า
น้องเอาช้อนไหม
เดี๋ยวหนูมาเอาก็ได้
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วรับข้างหลังนะ
ย่อปาก
อ่ะ
หมี่สดเบิ่งละเจ
ลอง ลองทีร้านก่อน
ป้ากินไหมกุ้งเต้น
อะไร กุ้งเต้นลองชิมดู
ทิชชู่มีไหม นี่บอทิชชู่
ไม่มีเลย ต่อไปอันนี้
เพาะปลา
กระเพาะปลา อืม อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยนะ เออว่ะ อร่อยว่ะ
เต้น
ผ่าน
เดินไปถามให้
อืม อร่อย
เออเนี่ย
โอ้
ที่ทหารค่ายไกลกระดาษทิชชู่อืม
โอเค